ด่วนๆครับเพื่อนๆตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่ครับ Bitcoin มีสัญญาณแรกแล้วนะครับ Golden Cross Confirm เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสัญญาณที่บ่งบอกว่า ตอนนี้คนยังไม่มาเลยนะครับ คนยังไม่สนใจคริปโตเลยด้วยซ้ำหรือว่าขาขึ้นนี้จะเป็นของจริง เพราะว่าคนไม่สนใจไปดูกัน โอเคกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ภาพโดยรวมในตลาดกันสักหน่อยนะฮะ Worldcoin ขึ้นมา ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ กลุ่ม เอ ไอ กำลังจะมาหรือเปล่าฮะ โอ้โห วันนี้เขียวฟินจริงๆนะครับนะจูบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ Hype สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ Bonk สิบสามเปอร์เซ็นต์ Curve สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะ ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะ ตอนนี้ Bread นะฮะ มีมบน Base ก็ยังแรงอยู่นะ โอ้โห top ร้อยนี่คือมี Bread มีเปเป้นะเพื่อนๆอ่ะโอเค ก็ถือว่ามีมกับ เอ ไอ ก็ยังดูมีอาการอยากจะกลับมานะครับ แล้วก็ถ้าเราดูนะครับ Bitcoin ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองห้าหก นะครับนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ได้แล้วนะเพื่อนสัปดาห์นี้ขึ้นมา หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ เดือนนี้ขึ้นมา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะถือว่าเป็นเดือนที่ดีจริงๆ ในตอนตอนนี้นะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวขอไปดูที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับ ถือว่าเป็นข่าวที่อาจจะไม่ค่อยจะดีต่อโลกนะครับ แต่ดีต่อ Bitcoin นะครับนะ เพราะว่าล่าสุดนะครับนักลงทุนทั่วโลกนะครับ ต่างเทขายพันธบัตรนะฮะ หันหลังให้กับหนี้ระยะยาวในตอนตอนนี้นะครับหลังจากที่มีการปรับลดลำดับความน่าเชื่อถือจากมูดี้นะครับนะของทางสหรัฐนะฮะก็ถือว่าทำให้หลายคนกังวลว่าเฮ้ยไม่แน่ ตลาดพันธบัตรอาจจะไม่ work แล้วหรือเปล่านะครับถ้าเราดูนะตอนนี้จะสังเกตได้เลยนะฮะว่าประเทศนะครับ bond yield pump to the moon นะฮะมันหมายความว่าคนเนี่ยไม่ค่อยให้ความสนใจหรือว่าคนไม่ซื้อนั่นเองนะฮะก็เลยส่งผลให้ผลตอบแทนมันเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆ ในตอนนี้นะครับสหรัฐก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนห้าเปอร์เซ็นต์แล้วฮะแต่ที่หนักมากๆก็คงจะหนีไม่พ้นที่ทางญี่ปุ่นนะฮะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยต่ำเตี้ยเลยมากๆเนาะตอนนี้skyrocket แล้วฮะมันหมายความว่าคนญี่ปุ่นชักเริ่มมีความกังวลแบบที่เราได้คุยกันไปในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับนะซึ่งก็ได้ส่งผลให้คนตื่นตระหนกตกใจ แล้วถ้าเอาเงินมาแล้วล่ะทำไงนะครับมีเงินสดทำไงพี่เข้มนะก็ถามผมก็สุดท้ายแล้วแต่นะครับนะบิตคอยหรือเปล่า ทองคำหรือเปล่า hard asset หรือเปล่า silver อะไรก็แล้วแต่เลยนะครับพาลเดียมตัวนี้ก็ขึ้นนะฮะ คืออะไรที่เป็น commodity ที่เป็น scarce asset ตัวนี้พัมเลยนะฮะ ก็ไม่แปลกที่ Bitcoin จะ all time high ในตอนตอนนี้ครับแต่นี้เท่านั้นอย่าเชื่อผมนะครับนะ เชื่อคุณเรดาริโอดีกว่านะครับนะ explain เป็นภาษาอังกฤษง่ายๆ ก็คือ bond market is F แล้วเพื่อนๆนะก็ก็เดี๋ยวผมให้ดูคลิปนี้นิดนึงแล้วกัน
Watch the bond market. The bond market is the basis, it's the backbone. You see long rates rising relative to short rates. You see the currency go down. You see gold go up.
Because there's a movement out of that bond market because there's a supply and demand imbalance. When that happens, that raises interest rates, and it puts the Federal Reserve and other central banks in a bind. That supply-demand imbalance, in order to deal with that, when there's not enough demand, they're torn between allowing interest rates to rise and have the negative effect that that has on markets and the economy, or coming in and printing money, essentially, and buying bonds in order to uh, provide the demand for those bonds that aren't there.
โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ Fear and Greed Index นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่โซน Greed เองนะครับ ยังไม่ Extreme Greed เหมือนอย่างช่วงก่อนนี้นะครับ ถ้าเราดูเนาะ ตอนที่ตลาดมัน peak ๆเนี่ย ก็คือมักจะเป็น Extreme Greed สักระยะหนึ่งมันเป็นในที่ สองอาทิตย์เหมือนกันนะ แล้วค่อยร่วงนะฮะ Extreme Greed สักระยะใหญ่ๆ ถ้าเราดู นี่ ราคาก็จะ peak นั่นแหละนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันเพิ่ง Greed เองนะครับนะ ซึ่งถ้าเราดูเวลาที่มันเพิ่ง Greed เนี่ย ขึ้นได้เรื่อยๆนะยกตัวอย่างนะฮะ เพิ่ง Greed เนี่ย ราคาบิตคอยขึ้นได้เรื่อยๆนะฮะ ก็ถือว่าโอเคในตอนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูนะฮะ ดูเหมือนว่านักลงทุนนะครับ ชาวคริปโตของเรานะครับ ก็เฉยๆนะครับ กับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับนะหลายท่านบอกว่าไร้ความรู้สึกจริงๆครับ ตื่นเต้นอีกทีก็ขอให้ผ่าน สองแสนสามหมื่น แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยตื่นเต้นนะครับ ความตื่นเต้นของเรามันจบไปตั้งแต่ หมื่นแปดพัน แล้วนะฮะ ก็ หมื่นแปดพัน เรากากระอ่วนมานะครับ bear market นี่ตายด้านไปแล้วเพื่อนๆนะ เฉยๆแล้วจะร่วงก็ร่วงไปนะครับนะเรียกได้ว่า hold to zero ดีกว่านะครับนะ <laughs> นะก็ถือว่าแม่เข้าใจชาวคริปโตได้นะครับ ทีนี้จะไปดูที่ funding rate กันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ดูว่าโอเคมากเลยเพื่อนๆ ไฟเขียวเลยนะฮะตอนนี้ funding rate อยู่ที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ดูเหมือนว่าคนไม่กล้าจะเปิด long กันในตอนนี้ ถ้าเราดูเขียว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 หมดเลยนะฮะ โอเคมากนะฮะ ไม่มีอะไรที่ funding rate สูงเลย หรือว่าคนเนี่ยยังไม่กล้าเปิด long กันเลยในตอนนี้นะครับ ในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา ถ้าเราดูในช่วง หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ย จะเห็นได้เลยเนาะว่าตอนช่วงที่peak ๆเนี่ยเห็นป่ะตอนที่ Bitcoin เสียงเหลืองๆแบบเนี้ยเดี๋ยวผมขอซูมเข้าไปนิดนึง เนี่ย Bitcoin เสียงเหลืองๆแบบเนี้ยก็คือแบบช่วง peak เปิด long เนี่ยโดนดอกเบี้ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับคือคนแห่เปิด long ไม่มีคนเปิด short เลยนะฮะตอนนั้นเนี่ยร่วงเลยนะเพื่อนร่วงเลยนะฮะคนคึกคักเมื่อไหร่ร่วงเลยฮะแล้วก็ยับแล้วก็ลงมาเรื่อยๆเพื่อนๆอันนี้คือ พอคนมั่นใจเต็มที่ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งสิ่งที่เกิดขึ้นคือตลาดสะบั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 ดแล้วลงเลยฮะ แต่ครั้งนี้ฮะ โอ้โห ครั้งนี้ทางโล่งมากเพื่อนๆ ไม่มีอะไรเลยนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ healthy ในณขณะนี้ครับ แล้วก็อีกหนึ่งสัญญาณนะครับ ในเรื่องของ social metric risk นะครับ ที่เราก็จะเอามาให้ดูกันในไลฟ์นะ แต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์นะเพื่อนๆใกล้ละนะครับ พอดีผมป่วยนะฮะ แล้วพอพูดยาวๆเนี่ย มันเหมือนมันเสมหะมันติดคอแล้วมันแบบมันต้องไออ่ะ มันก็เลยแบบไม่รู้จะไลฟ์ยังไงนะครับ เพราะไลฟ์มันเป็นพูดเป็นชั่วโมงอะนะ ก็ขออภัยนะครับ แต่เหมือนจะเริ่มดีขึ้นแหละนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรีบกลับมาไลฟ์ทีหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเราดูในเรื่องของตัว social risk metric นะครับนะ จะสังเกตได้เลยนะครับ ว่าตอนนี้นี่เลยฮะ nobody care นะเพื่อนๆ ไม่มีคนสนใจอ่ะ ไม่มีคนรู้ด้วยซ้ำว่า Bitcoin all time high อ่ะ มีแต่พวกเราที่ติดตามกันมาก็แค่นี้เองนะครับ คือคนที่ดอยกันมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะ คนที่ติดตามกันมาก็จะรู้ แต่คนที่ออกไปแล้วก็คือไม่รู้ฮะว่า Bitcoin all time high ไม่น่าเชื่อเพื่อนๆ ถ้าเราดูนะ Social Metric Risk ต่างๆนะครับที่เขาเก็บมานะไม่ว่าจะเป็น YouTube Twitter ต่างๆ เนี่ย โอ้โห แทบจะ all time low เพื่อนๆ แทบจะ all time low มันหมายความว่าถ้ามันขึ้นเนี่ย โอ้โห เรามี room ให้ไปไกลมากๆอะเป็นปีนะเนี่ย เราดู โอ้โห ทางโล่งจริงๆ ในณขณะนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูฮะ daily exchange volume ฮะ หรือว่าปริมาณการเทรดใน exchange ต่างๆ เนี่ย เริ่มพะโงหัวแล้วกัน ถ้าเราดูมันเริ่มเบรกเนาะ <coughs> break break out ออกมานะครับ แต่ถามว่าเยอะแล้วหรือยัง ยังเลยนะฮะ มันมีเยอะกว่านี้ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ เยอะกว่านี้เยอะนะครับ ช่วงที่เป็นขาขึ้นก่อนหน้านี้นะฮะ ตอนนี้ถ้าเราดูแห้งเลยฮะ นิ่งกิ๊ก แต่เริ่มมาแล้วนะ เริ่มมีการเบรกขึ้นมาแล้วนะครับกำลังมาแล้วหรือเปล่านะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่กราฟกันบ้างนะครับ ในเรื่องของ Golden Cross ตอนนี้มีสัญญาณ Golden Cross เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ ตัดกับเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในณขณะนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้แจ้งไปใน Discord หลายคนน่าจะทราบนะครับใน เอ่อ Exclusive Content เรื่อง Death Cross พาเพลินนะครับ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะว่า Bitcoin เวลาที่เกิด Death Cross เกิด Death Cross เกิด Death Cross พัมนะเพื่อน หลายคนงง เอาพี่เกมเกิด Death Cross มันต้องร่วงไม่ใช่เหรอ จริงๆมันก็ใช่นะครับ แต่ Bitcoin บางทีมันมันเป็นสัญญาณที่ fail นะครับนะ หรือว่าเกิด Death Cross แทนที่จะขายขายปุ๊บพุ่ง เกิด Death Cross แทนที่จะขายขายปุ๊บพุ่ง และหลายครั้งนะเพื่อน Death Cross เป็นหลุมทันที เป็นจังหวะที่ซื้อที่ดีทันที เกิด Death Cross นะ แล้วพุ่ง และหลายครั้งเป็นแบบนี้ เกิด Death Cross แล้วพุ่ง เกิด Death Cross แล้วพัม โอเค รอบนี้เกิด Death Cross แล้วพุ่ง หรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆ มันเกิด Death Cross แล้วมันเกิด Golden Cross confirm แล้วว่ามันมีโอกาสจะขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูเกิด Death Cross เมื่อไหร่ แล้วเกิด Golden Cross ตามพัม เกิด Death Cross เกิด Golden Cross แล้วพัม เกิด Death Cross เกิด Golden Cross แล้วพัม แต่ถ้าเกิด Death Cross แล้วไม่มี Golden Cross เนี่ย โอ้โห แสดงว่าแรงไม่มีละ เป็น Bear Market เหมือนอย่างช่วงที่ผ่านมานะฮะ Death Cross ไม่มี Golden Cross ลงไปเรื่อยๆฮะ ยับเลย แต่ถ้า Death Cross และ Golden Cross ก็พัม หรือไม่มีอะไรชัวร์นะเพื่อน Death Cross Golden Cross dump ก็มีแต่นั้นเป็น Black Swan นะ เกิด Death Cross หลุม แล้วเกิด Golden Cross Bullish เต็มข้อ แต่โดนโควิดเปี้ยงลงไป เกิด Death Cross รอบหนึ่งแล้วมี Golden Cross อันนี้คือไปเลยนะฮะ กระจุยกระจายฮะ รอบนี้ล่ะ ถามว่าจะมีใครรู้ไหมไม่มีใครรู้อยู่แล้วนะครับ แต่แค่ดูเชิงสถิติ มันมักจะไปแล้วกัน เกินครึ่งครึ่งอ่ะมักจะไปอยู่แล้วนะฮะ แต่ถามว่ามันจะไปหรือเปล่ารอบนี้ไม่มีใครรู้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ผมก็ไม่รู้อนาคตเพียงแค่เอาเชิงสถิติมาแบ่งปันกันเฉยๆนะครับ ซึ่งเพื่อนๆต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะเพื่อนๆเพราะว่าเงินของเรานะครับนะ สุดท้ายแล้วไม่มีใครรู้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ Coinbase App กันบ้างนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามร้อย นะเพื่อนๆ Healthy มากนะ ใช้ได้เลยนะครับนะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าคนที่โหลดแอป Coinbase ถ้าโหลดเยอะๆเมื่อไหร่เนี่ยก็คือคนเริ่มเข้ามาแล้วก็เตรียมตัวที่จะดอยนะครับนะคือมันจุด peak มากๆนะ แต่ตอนนี้ยังเลยนะฮะถ้าเราดูช่วงก่อนอันนี้ peak peak Coinbase App อยู่ที่ แปดสิบหก อยู่ที่ สิบห้า อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ในช่วงก่อนอันนี้นะ ตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยฮะ <laughs> ไอช่วงที่แสนหนึ่งรอบที่แล้วนี่ โอ้โห ยี่สิบเอ็ด เลยนะเพื่อนคึกคักแหละพอคนคึกคักปุ๊บร่วงเลยฮะ รอบนี้มาละ อยู่ในระดับ สามร้อย นะครับ ที่จะไปดูที่ altcoin season กันบ้างนะครับ หลายคนก็อยากจะรู้นะว่า altcoin season จะมาเมื่อไหร่พี่เข้ม ถ้าเราดูนะครับ Other สู้กับ Bitcoin ในชาร์ตด้านล่างตรงนี้หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่า altcoin จะทำได้ดีกว่า Bitcoin เนี่ย เมื่อไหร่นะครับนะในสถิติ สอง ครั้งในช่วงตอนปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยตอนที่ altcoin จะเริ่มทำได้ดีกว่า Bitcoin จริงๆเนี่ยถ้าเราดู โอ้โห มันต้องแบบให้ Bitcoin ขึ้นไปแบบบ้าๆเลยนะเมื่อถ้าเราดูตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะ Bitcoin all time high นะ all time high เปี้ยง แล้วดูมันขึ้นมาฮะขึ้นขึ้นขึ้นอันนี้ time frame week นะเพื่อน all time high และ Bitcoin ขึ้นมาราวๆสองร้อยวันน่ะ จน Bitcoin เตรียมจะดอยแล้วอ่ะเพื่อนๆ คือปลายทางแล้วถ้าเราดูนะ อีกแบบอีกประมาณสักเอ่อ เดือนหนึ่งอ่ะบิตคอยจะดอย อันนี้คือรอบที่แล้วนะ เดือนสุดท้ายที่บิตคอยเตรียมจะดอยเนี่ยนะฮะ เอาคอยถึงพุ่งพึ่งขึ้นแบบ parabolic move หรือว่าพูดง่ายเลยว่าเงินพอทำเนี่ยกับบิตคอยปุ๊บ พอมันจะจบรอบเงินก็จะเข้ามาที่เอาคอยทันทีฮะ อันนี้คือในช่วงก่อนหน้านี้นะ ซึ่งครั้งนี้เราไม่มีใครรู้อยู่แล้วนะฮะ รอบต่อปี สองพันยี่สิบ ล่ะ บิตคอย pump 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 break all time high ใช้เวลาอีก สามสิบห้า วัน อันนี้เร็วหน่อยนะครับ กว่าที่เอาคอยจะไป แต่ก็คือไม่ใช่แบบเร็วๆ ไม่ใช่แบบตอนแรกๆนะเพื่อนถ้าเราดู ระยะใหญ่ๆเหมือนกัน สักพักหนึ่งอะหรือว่าพูดง่ายๆว่าตอนที่บิตคอยประมาณแบบ สามสี่ หมื่นแล้วอะเอาคอยถึงจะเริ่มไปแล้วไปแรงมากนะถ้าเราดู ไปแรงมาก รอบนี้ ดูเอาคอยฮะ โอ้โห ยังไม่ไปไหนเลย ยังไม่ไปไหนเลย ก็ถ้าบิตคอยมันจะไปสักพักใหญ่ๆแล้วเอาคอยค่อยตามเนี่ย ก็ไม่แปลกใจอะไรเพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจอะไรที่เอาคอยอาจจะมาพัมกันในโค้งสุดท้ายก็ได้นะครับ ยกยกตัวอย่างเช่นตอนปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเจ็ด โอ้โห เดือนสุดท้ายฮะ เอาคอยไป <laughs> นะ อ่ะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่ารอบนี้ยังไงนะครับนะ ไม่มีใครรู้อยู่แล้วนะเพื่อนๆตลาดมันต้องอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ ตลาดมันต้องไม่ให้ใครรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราดูในเรื่องของตัวกราฟเนี่ยก็ก็ดูมีลุ้นอยู่นะฮะว่าจะเบรกเมื่อไหร่นะเพื่อนๆสำหรับตัว Channel Up อ่าขอไปตัว Falling Wedge ตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับถ้าใครต้องการ support จุดนี้สามารถกดปุ่ม join ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับรวมถึงเข้าไปดูในเรื่องของ เอ็ม เอ ซี ดี เขียวแรกกันได้นะ ตอนนี้มีเขียวแบบโคตรเยอะเลยนะเพื่อนเรียกได้ว่าตลาดเขียวขึ้นมาปุ๊บเอาคอยเขียวแรกมาแล้วเพียบเลยนะครับนะก็สามารถเข้าไปดูกันได้มันจะแจ้งเตือนมาในมือถือของเรานะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ support กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ